ไอ้กี้ระวังไอ้กี้ ให้อยู่กับคิงเนี่ย
30 seconds left.
มันดีใกล้อย่างนี้เนาะ
เห็นหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเล่นกับสแกนเลยเหี้ย
เล่นสแกนอะไรเนี่ย
วะ
เนียนมากเลยนะ
วางระเบิดออมยื้อเวลาวางระเบิดออมเข้าใจ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ายื้ออย่ายื้ออย่าอย่า
ยื้อเวลาออมยื้อเวลายื้อเวลาออมยื้อเวลา
ไอ้เหี้ยมาปืนจะสั้นยิงคิงกันเหรอโกงเกินโกงเกินน่ะถ้าเขาก็แพ้
ยื้อเวลา
เอ้ย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูจะสอบมาแล้วเดี๋ยวกูจะสอบมาแล้วกูจะสอบมาแล้วกูจะสอบมาแล้ว
ชอบไอ้เหี้ย
200คิวนะไอ้กี้
ไป
ตีมาแล้วหรือเปล่าวะ
ไปนี่ไปทางนี้ไปทางนี้ไปเช็คกันละเอียดเลยทางเนี้ยไปตรวจไปทางไอ้ซ้ายเลยไปไปทางนี้เอง
โอเค
โอเคไอ้เปรมไปซ้ายไอ้ออมไปขวา โอเคละกัน
ตอนไหนกับไฟเตอร์ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่า
ต้องเช็คแบบละเอียดเลยเป็นให้มือเขารุดรอดไปได้
เจ๊เจอกับตำรวจจับโจรไอ้เหี้ย
เออแย่ว่ะคน
เฮ้ยเฮ้ยกลางมีกลางมีเฮ้ย
ไอ้กี้มึงบังอะไรอย่างไอ้เหี้ยนี่
อูสแกนเลยโอ้
อุ้ยอุ้ยไม่เจอได้ไงวะ
เฮ้ยหาเอาติ๊กยาขี่เขาได้หรอ
ไอ้กี้ออกไป
ไอ้โกงเกินอันตีโกงเกิน
อันปีคู่อ่ะ
เฮ้ยกี้มาอย่างใกล้เลยเนี่ย กำลังแอบแซบ
นิกกี้มันมาแล้ว
ไอ้กี้เดินย่อง
โอ้เจอกันได้
กินแมวพี่ละกันน้องกินแมวพี่ละกัน กินแมวพี่ไปเลยละกัน
เฮ้ย
Last player standing.
เฮ้ย
เป็นตัวสุดท้ายเป็นตัวสุดท้าย
Out of charges.
จะยิงมาขับเองมาบังดูแต่กระสุนนั้นดัด จะยิงเพื่อพักตะกอนมาตั้งหลังมันโดนเลยถ้าไม่ตายนะ
หนีหนีตัวรอด
30 seconds left.
เฮ้ย
มันออกขวาไปแล้วเวนออกขวาไปแล้ว ดูซ้ายดูซ้ายไปดูซ้ายดูซ้ายดูซ้าย ก็เหรอ
ไอโอไม่จะบังนี่อย่างว่าจะยิงมันจะขึ้นตัวเก่าดันข้างหลังไอ้เจ็บตัวเก่าเลยนะ ได้ครับพี่นะพี่อะไรยิงพักไปแล้วพูดได้ยิงโดนมาแล้วพอดีเลย
หรือว่าหมูฮอไปรอเปลี่ยนปืนเดี๋ยวเอาปืนดีวะ ลูกหมูสือหรือเอาหมูสือเอาปืนยัง
ลูกสอง
แม่หมูแฮเล่น
ซองซองซอง200ซอง200
ลูกซอง200
เออแล้ว 200
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้อย่างเขาระยะไปที่เขาก็ตายแล้วเหรอ
พวกกระสุนไม่น้อยเกินหมูสูซื้อหมูแฮเตอร์เอาทิ้งไว้ฐานเนาะ
อ๋อเดี๋ยวซื้อมาตีเอาซื้อมาตีเอา
กระสุนมี12นัดไอ้เหี้ย
อ๋อทิ้งละทิ้งละ
อ๋อทิ้งสองอย่างเดี๋ยว
เออยังไม่ได้เอาฐานเด้อไปลุยเลยลุยเลยมันยังไม่ได้เอาฐานเด้อ
ออกกับมวยเฮีย
เออออกหมดละ
นี่ไงออกไหมล่ะออกไหมล่ะออกไหมล่ะ
ซี ซีออมซี
เฮ้ยลั่นระเบิดทำไมตั้ง
อุ้ย
ออมซีออมซีสองซีสองออมตัวฮิวกับมีซีออม
ยีตั้งกำแพงแน่
ออกไปเจอออมออกไปเจอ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 
เออยืดก็ล่นยิ้มแมว
เดี๋ยวแทน
เออจ้า
เฮ้ยจะตายแล้ว
เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดเลย
ดียิ้ม
เอาเกี่ยวมายิ้มเอาเกี่ยวเอาเกี่ยว จ้ามาแล้วนะจ้า จ้า จ้าจ้าจ้า
เฮ้ยไปจัดการไปจัดการ
อุ้ยอุ้ย
เกินใจเด้อเกินใจเด้อเกินใจเด้อ
30 seconds left.
เฮ้ยมาโดนได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยเขารู้มันเขาไอ้
เฮ้ยนอนสโคปนอนสโคป
Flawless.
เหี้ยรอดมาได้
Together.
ปืนลูกโม่ไปปืนลูกโม่ไปกินของปืนลูกโม่ไป
เออเปิดลูกโม่เปิดลูกโม่เปิดลูกโม่
ลูกโม่ไออัน800น่ะป่ะ
เออเออเออ
แต่กระสั่งอะไรกระสั่งละ แม่น
โอ้หมูสูแบบซ่อนกระจอกเกินนะโอ้
หัวดู
โอ้แม่มันมาหมาหน่วยเข้าใจอ๋อแม่มัน
แม่มาหน่วย
มันต้องที่มีประตูว่าเว้ย
หมูสูต้องแบบมีการฟังเสียงตีนแล้วก็แบบจุกอ่ะฮะไปตั้งหน่อยหมูสูจุกไปตั้งแบบหลีกลบไปเห็นตั้งหนึ่งอ่ะโอ้
ออมมี ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
Enemy remaining.
แต่สกิลเนอร์ตัดสกิลนะตัดสกิลนะสกิลเนอร์
เอ้ยมีบ้านมีบ้าน
แต่สกิลเนอร์คิดแต่สกิลห้าได้เป๊ะเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยนี่ตายน่ะ
มีดอกมีไว้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เด้อ
น้อยเดียว
ไอ้จ่าไม่เนียนว่ะไอ้เกมอยู่ซีอยู่ซี ไอ้ยี่เนี่ยตัวเก่ายี่ตัวเก่ายี่ตัวเก่า
Last player standing.
โอ้แม่งเออไอ้พวกอยู่ตัวเก่าเลย ดูดิขับเถื่อ
เออเก็บไว้เก็บไว้เยอะ
จบตอนนี้เปลี่ยนคนบ่เปลี่ยนคนบ่
ควาย กูจะเกมทำเหี้ยอย่างเนี้ย
ๆเออเปลี่ยนเปลี่ยน
นะ
เปลี่ยนคนหากับคนซ่อนปะจบตอนเนี้ย
เออ
30 seconds left.
ออกเกมเปลี่ยนคนหาเปลี่ยนคนซ่อนเลย มันมึนเกินไอ้เหี้ย
เอาเลยเอาเลย
คลาสคลาส
แต่ได้แต่ก็ไป
เอาก็ยอมแพ้เอาก็ยอมแพ้
เบอร์ ชนะป่ะ
ใครอยากเป็นเนาะใครอยากเป็นเนาะ
อ๋อชิวๆว่ะอ๋อ
ใครอยากเป็นเนาะ
ปอปอปอ
มาเบ เบมาเบมาเบมา
โอเคเดี๋ยวเจอแฮมแบบโคตรเนียน
เปลี่ยนด่านแล้วนะเปลี่ยนด่านแล้วนะ
เออเอาแมปมันจะใหญ่นะบ่าแมปน้อยมาได้เนอะ
ไอแมปนี่เป็นตัวว่าป่ะ
เออที่มีประตูว่าไปเออ
เออประตูบ้านกันละ
เออ
เอ้ยฮะเปิดการโกงเปลี่ยนฮะแล้วฮะเวลาจำกัดบ่มีจำกัดเนอะ
ไปดีกว่ามาเล่นนะ
โอ
โอ้
นะ
้ เต็มตาเดียวนุ่ม
เป็นแต่เลยจ้ามันได้มันเลยจ้า
อันนี้เสียขา
ทำตาเดียวทำตาเดียวทำตาเดียวใครหาห้องน่ะ
อ๋อ
หรือว่าจะไปเล่นธรรมดาแหมแต่เดียว
ออมเปลี่ยนฝั่งออมเปลี่ยนฝั่ง เออเนาะ
แล้วก็เลิก
เออเด่นแมสปะ
นี่แม่ทำหมอ
ธรรมดาเดี๋ยวก่อนเลยป่ะไอ้หมูที่ไอ้ที่มันซื้อปืนเดี๋ยวก่อนอ่ะ
ได้ไหมล่ะ
บอกไว้แล้วฮาจะตายไปอาบน้ำเนาะ เจอกัน
โอ้จบแล้ว
โอ้ยยีนไปไหนวะ
ฮะ
เออหายไปกันหมด
ไอ Yin ห้องอ่ะ
ไปเนาะ
เอ๊ะเนาะโอเคโอเค
โอเค
บายบาย
พรุ่งนี้เล่นเหรอ
เป็นอ่ะหอลงเล้งลงเล้งสแตปไปก่อนไป
เล่นไปเลยสิ
พรุ่งนี้เล่นเหรอ
เรียนเฮีย
เล่นเล่นเล่น
สกินไม่เคยมาเตือนเนี่ยเฮีย